ถ้าพูดถึงพวกทุนจีนเนี่ยก็มักจะมีแต่ปัญหานะ มักจะนำอะไรที่มันลำบากใจมาให้กับชาวไทยตลอด ล่าสุดเดือดร้อนหนักเลยครับ ชาวบ้านเขาก็โวยทุนจีนนั่นแหละเขามาสร้างโรงงาน แต่ว่าก่อนจะสร้างโรงงานน่ะ เอาดินมาถมแล้วถมสูงท่วมหลังคาบ้านของชาวบ้าน คนที่เขาอาศัยอยู่แถวนั้นเขาก็เสียวกันดิ โอ้โห เดี๋ยวดินจะถล่มไหมถ้าฝนตกลงมาแล้วฝุ่นอะไรงี้เวลาที่ลมพัดก็สูงกว่าหลังคาบ้านนะครับ ก็กันลมอีกต่างหากร้อน รองเท้านันยางรองเท้าไทยแท้ใส่มาตั้งแต่เด็กจนโต ตอนแรกๆชาวบ้านเขาก็พยายามจะอดทนอยู่ครับ แต่ทีนี้ช่วงนี้ฝนมันตกไง พอฝนตกไหลท่วมบ้านเลยมันน่ากลัวมาก บ้านก็ทรุดอีก ไม่รู้ว่าเป็นโครงการอะไรชาวบ้านบอก ใครเป็นเจ้าของ หน่วยงานเนี่ยสั่งขนดินออก อ่า ไม่รู้ว่าขนหรือยัง เมื่อวันที่ สิบเจ็ด เมษายนครับ ชาวบ้านที่เขาอยู่ในซอย สิบเอ็ด หมู่หนึ่ง ตำบลมะขามคู่ อำเภอนิคมพัฒนาที่จังหวัดระยอง ระยองนี่โรงงานเยอะ ก็เข้ามาร้องเรียนต่อนายสว่างจิตนะนะที่เป็นสสพรรคประชาชนที่จังหวัดระยอง หลังจากที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างหนักเลย จากปัญหาที่กลุ่มนายทุนจีนเขาขนดินมาถมพื้น เพื่อที่จะก่อสร้างโรงงาน นี่อยากทำอะไรก็ทำกันเลยไม่ได้มีความเกรงอกเกรงใจใดๆทั้งสิ้น และมีการถมดินสูงเกือบ สิบ เมตรนะครับ จนดินสูงกว่าหลังคาบ้านชาวบ้านที่อยู่แถวๆนั้นที่ติดกับพื้นที่ก่อสร้างโรงงาน ระหว่างที่ถมดินน่ะก็มีปัญหาฝุ่นละอองที่มันเกิดจากการขุดดินถมดินที่ขนมาถมเรื่อยๆทุกวัน นอกจากนี้นะพอฝนตกก็จะซ้อเอาดินที่ถมน่ะไหลลงมาท่วมบ้าน มันไม่ใช่แค่น้ำฝนอย่างเดียวแล้วเอาดินมาด้วย ทีนี้ต่อมาครับนางสว่างจิตนะเขาก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบข้อเท็จจริงเลย หลังจากที่ชาวบ้านเขาร้องเรียนไป พอเห็นก็ต้องสะดุ้งครับ โอ้โห มันขนาดนี้เลย เชื่อเลยว่าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันต้องสร้างความเดือดร้อนให้แก่ชาวบ้านในชุมชนแห่งนี้มากแน่ๆ เพราะว่ามันก็มีเศษดินที่น้ำซ้อไหลมาให้ดูอยู่แล้วนะเออ จากการตรวจสอบเพราะว่าบ้านบางหลังนะ ตัวบ้านกับกำแพงรั้วบ้านนี่ก็เริ่มทรุดแล้ว แต่พอลองไปตรวจสอบดูก็ไม่รู้ว่าโครงการนี้เป็นโครงการอะไรแล้วก็เป็นของใครด้วย ไม่รู้เลยจริงๆนะเขาบอกเพราะว่าไม่มีการติดป้ายประกาศ พอไปสอบถามทางเทศบาลเมืองมะขามคู่ เจ้าของท้องที่เขาก็ยืนยันว่าไม่มีการขออนุญาตแล้วก็ไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของโครงการด้วย เฮ้ยมันเป็นไปได้เหรอ ขนาดเจ้าของท้องที่ยังไม่รู้ครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าเนี่ยได้เริ่มมีการก่อสร้างแบบนี้นะ แล้วก็ถมดินมาตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา ก่อนสงกรานต์อีก ทั้งนี้จะต้องมีการตรวจสอบข้อเท็จจริง ให้รู้ว่าโครงการนี้เป็นของใครกันแน่ และจะก่อสร้างอะไร แล้วก็จะยื่นเรื่องต่อศาลปกครองเพื่อขอคุ้มครองชั่วคราวครับ เพราะว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น เพราะว่าโครงการนี้ทำผิดพรบทั้งหมดเลย เนื้อที่อยู่ประมาณ ห้าสิบ ไร่นะ เออ แต่ก็ดูเหมือนจะรู้คร่าวๆแล้วว่าเป็นทุนจีน แต่ดูเหมือนเขายังไม่เปิดเผยอะไรไปมากกว่านี้ สิ่งที่พอจะทำได้ก็คือสั่งการให้ขนดินที่ถมออกจากพื้นที่ดังกล่าวแล้ว คือสั่งไปแล้วนะครับ แต่ว่าขนหรือยังนั่นไม่รู้ ก็มีหลายคนมาแสดงความเห็นครับ คนแรกบอกนายทุนจีนได้ยึดครองประเทศเราเรียบร้อย โดยมีข้าราชการตำแหน่งใหญ่ๆเป็นไทยเทา ร่วมกัดกินประเทศไปด้วยกันเวรกรรมแท้ๆ ความเห็นต่อมาเขาบอกว่าอะไรวะ รถถมดินมันล่องหนมาหรือไง เจ้าหน้าที่มันถึงไม่เห็น เวรแท้ๆเลย อะไรที่ไม่เคยเห็นก็จะได้เห็น อะไรที่ไม่เคยเกิดขึ้นก็จะเกิดขึ้น คนต่อมาบอกว่ามันถมเหมือนกับว่าต้องการจะไล่ที่เลยนะเนี่ย บัดซบ ต่างด้าวห้ามคุมงานนะครับ ตามประกาศกฎกระทรวงบัญชีสอง ความเห็นต่อมาเขาบอกว่ามันต้องสอบปลัดด้วย รถสิบล้อวิ่งไปมา ถมที่ก็ไม่ใช่แค่เที่ยวสองเที่ยว จะไม่รู้ไม่เห็นดูมันจะแปลกๆไปหน่อยนะ อ่า นี่ก็เป็นความเห็นบางส่วนครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ